สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงเรือโป๊เบาท่านผู้ชมลากโดยแม่ทองคำลุ่งโลดหรือสอมานพ91นะคะ เรือโป๊เบาวิ่งออกมาจากตำบลบ่อพงอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะชมภาพสวยๆบรรยากาศลมพัดเย็นๆสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยากันนะผู้ชม เอ้ยน้ำลงขนาดนี้ทำไมเหมือนเรือใส่น้ำเลย <laughs> จริงนะ เรือใส่น้ำเหรอ สะโพกเรือมันจมนะผู้ชมเนี่ย สะโพกเรือจมนะคะใส่น้ำจริงๆ ตุ้มไม่ได้อำนะคะ เดี๋ยวมาดูสายยางที่ชาวเรือ โอ้ยภาพบรรยากาศสวยจริงๆน้ำมันลงนะผู้ชมน้ำมันลงขนาดนี้ดูขอบตลิ่งนะ ตลิ่งนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้ำทะเลกำลังหนุนขึ้นมาหน่อยนึงแต่แรกลงไปอีก 2-3 ขั้นบันได เฮ้พี่ชาวเรือ ใส่น้ำ 100% ท่านผู้ชม ถ่วงน้ำเพื่อจะไปลอดใต้สะพานนะคะท่านผู้ชมมันจะมีสะพานเตี้ยสะพานนวลชวี หรือชาวเรือจะเรียกว่าสะพานลังสิตนะคะ สะพานจุดนั้นเตี้ย เดี๋ยวเรือนนอนของพี่สลังจะติดใต้ท้องสะพานนะไอ้ลำนี้ก็ยังต้องใส่น้ำอีกเยอะเลยนะคะ สันสะโพกเรือตุ้มจะเรียกสันเรือ <laughs> ชาวเรือบอกไม่ตุ้มมันเป็นเขาเรียกสะโพกเรือชาวเรือจะเรียกสะโพกเรือนะสันที่อยู่ติดกับน้ำตรงนี้มันจะมีขอบ จมหมดแล้วท่านผู้ชม ลำนี้ลำที่สองนี่ต้องใส่อีกนะคะ
ไอ้นั่นน่ะน้ำมันจับปลานอนหลับดีดี
หน้าเหิน หน้าเหินท้ายต่ำแล้ว ใส่น้ำค่ะใส่น้ำ สะพานเตี้ยมากยิ่งหน้าน้ำฤดูน้ำหลากนี่เขาจะต้องใส่น้ำโอ้โห2 เมตร 3 เมตรเลยตามคำสั่งเลยนะคะเพราะนั้นลอดใต้สะพานไม่ได้ เรือนนอนจะพัง <laughs> เรือนนอนของพี่สลังมันจะพัง โครงเหล็กอันนี้เป็นโครงเหล็กนะคะเป็นชิ้นๆถอดสามารถถอดให้มัน ถอดออกได้ พี่ก็เอาไว้เวลาพักผ่อนช่วงเรือออกทะเลนะนั่งลมพัดเย็นๆนะคะ เมื่อกี้หัวละลากสอมานพ91อันนี้เรือตรงท้ายสอมานพ90เรือคุณอาสอมานพเรือเยอะนะคะท่านผู้ชมมีทั้งเรือโยงไม้มีทั้งเรือโยงเหล็ก มีเรือหลายลำค่ะ คุณก็ให้ดูเรือโป๊ะเบานะคะ วิ่งไปรับสินค้าออกทะเลแน่นอน ออกไปรับสินค้าที่ทะเล เรือพวกนี้วิ่งไปก็จะมีเรือทะเลมารับนะคะ เรือทะเลหมายความว่าเรือรับหน้าที่โยง เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทะเลนะคะ ประสบการณ์สูงเดินทะเลนี่คลื่นลมแรงจำเป็นจะต้องมี เรือที่ชำนาญการนะคะ จะมีเรือมารับเชือกโยงต่อไปถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าไปเกาะสีชังชลบุรีก็วิ่งยาวเลยท่านผู้ชม ส่งท้ายกันลักษณะดึงนะคะ ลมแรงๆแบบนี้ไม่มีได้ไงเรือส่งท้ายอ่ะ <laughs> สำคัญมากเลยไม่ว่าหน้าน้ำหรือหน้าแล้งหน้าแล้งหน้าหนาวแบบนี้ลมแรงก็ เรือส่งท้ายนี่ต้องคอยสังเกตเลยนะคะ เรือโป๊ะ เจอกระแสลมนี่ไหลเหมือนกันนะ เรือโป๊ะสูงๆใหญ่ๆสูงกว่าตึก2ชั้นนะคะท่านผู้ชม เจอลมปะทะเข้าไปนี่ไหลเดี๋ยวจะไปฟาดเรือขอบตลิ่งหรือไปฟาดกับแพอยู่ริมแม่น้ำเข้าจะลำบาก <laughs> จำเป็นต้องมีเรือส่งท้ายช่วยคัดท้ายนะ แล้วก็คุยวิทยุสื่อสารกันนะคะท่านผู้ชม คุยกันด้วยเครื่องขยายเสียง คุยด้วยวิทยุสื่อสาร คอยบอกสถานการณ์ ทางเรือว่าท้ายเป็นยังไงนะคะ ด้านหน้าต้องการอะไรนะคะ สำคัญมากๆท่านผู้ชมการสื่อสาร ขบวนเรือมันยาว ตะโกนคุยกันไม่ได้ยินหรอกเครื่องก็เหลืองเสียงดังเนาะเครื่องเรือเนี่ย ให้ดูบรรยากาศนิดนึง บ่ายๆของวัดพนัญเชิง อันด้านหน้าในกล้องนี้แม่น้ำป่าสักนะคะ บางท่านไม่ทราบว่าแม่น้ำอะไร ด้านนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มานี่สามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง ตุ้มนั่งอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่วิ่งมาจากชัยนาท ผ่านสิงห์บุรีอ่างทองมานะคะ นี่ก็มาประจบกันกันตรงนี้แม่น้ำป่าสัก วิ่งมาจากแม่น้ำป่าสักวิ่งจากสระบุรีนะคะเส้นนี้มาประจบกันตรงนี้ทำให้ กระแสน้ำตรงนี้ท่านช่วงน้ำหลากหน้าน้ำ ตรงนี้ถือว่าอันตรายมากแล้วก็น้ำวนกระแสน้ำไหลแรงเพราะส่วนใหญ่แม่น้ำเจ้าพระยาจะไหลแรงกว่าป่าสักนะมันจะมาปะทะกันตรงนี้นะคะ น้ำวนน้ำเดือด เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแต่ชาวเรือก็ต้องวิ่งส่งสินค้าบางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกทำไมไม่หยุดส่งล่ะหน้าน้ำอ่ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกตุ้ม เขามี limit นะคะท่านผู้ชมชาวเรือจะ ไม่วิ่งเรือช่วง เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำอยู่ที่ 2,500 ลูกบาศก์เมตรชาวเรือจะหยุดวิ่งนะคะอันนี้เป็นมติของชาวเรือ อยู่ในที่ประชุมกันว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับกระแสน้ำแรงๆเนาะ เขาก็ safe นะคะท่านผู้ชมเขาไม่อยากเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไม่คุ้ม <laughs> มันมีประกันก็จริงแต่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มกับสภาพจิตใจอันดับหนึ่งเลย นะการสูญเสียเนี่ยไม่มีการเสียชีวิตก็สินค้าหรือเรือหนูกว่าจะกู้ขึ้นมาได้นี่ใช้เงินเยอะนะ ใช้เงินเยอะนะสภาพ การกู้เรือนะคะท่านผู้ชม หลักแสนหลักล้านนะคะกว่าจะกู้ขึ้นได้แต่ละลำถ้าไม่กู้ขึ้นก็ขวางทางน้ำ เรือลำอื่นก็จะเดินทางไม่ได้ก็ ทำให้เกิดอันตรายใต้ท้องอาจจะไปโดนกับเรือที่จมอยู่ก็อันตรายนะคะจำเป็นก็ต้องกู้ขึ้น ค่าใช้จ่ายเยอะมาก โอ้ยพูดเยอะก็ไม่ไหว <laughs> พูดเยอะก็ไม่ไหวก็เป็นกำลังใจให้ทุกสายอาชีพเนาะ ทำงานขอให้มีความสุขขอให้ปลอดภัยทำงานทุกอาชีพนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะเชียร์แต่ทางเรือนะคะ ทุกสายอาชีพขอให้ทำงานโดยความปลอดภัย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม วิวสวยเสียงนกร้องเห็นไหมตุ้มไม่ได้แต่งเติมนะคะ เสียงนกธรรมชาตินี้ก็เป็นนกเขา บรรยากาศเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ